ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็จะพาพี่น้องมากรีดยางคือเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะมา กรีดยางให้เบิ่งครับ มื้อนี้ก็ยางมีดสองนะครับ ยางกำลังออกครับ ช่วงนี้ก็ สำหรับคน ชาวสวนยางนะครับก็ รายได้กำลังดีนะครับช่วงเก็บเกี่ยวอะไรไป ผมกรีด900ก็ มือละ 3,000 นะครับ 3,800 นะครับ เฉลี่ยแต่ละมือนะ ยางกำลังออกดีครับ2 มีดเต็ม ต้นออกดี นี่ครับ ยางมีดเดียวครับนี่2 มีดเต็มครับนี่ ปีหนึ่งใส่ปุ๋ยรอบเดียวนะครับนี่ น้ำยางไหล ดีขนาดนะครับ ยาง900ต้นเฉลี่ยแล้วตกมือละ160 โลนะครับ ช่วงนี้ก็มือละ 3,800 เกือบ 4,000 นะครับ ถ้าราคายางเท่านี้นะ เคล็ดลับผม เบิ่งสวนยางครับมันเขียวงาม แท่นกล้องไปไกลนะ หรือว่าเปลี่ยนคือหมูเด้สวนยางผม สีเขียวหมดนะครับเบิ่งฟังนั่น เห็นบ่ เขียวขจีนะครับบ่ใส่สารเคมีนะ บ่ใส่สารเคมีบ่ฉีดยา บ่ตัดหญ้า <laughs> กรีดยางเดียว มือบางกล้องเลย มา ว่าผมจะบ่ตัดหญ้าเลยผมจะปล่อยเลยนะหน้าแรงนี่ ยางมีดหนึ่งนะครับ นี่มีดสองมือนี่ ผมจะปล่อยให้ หญ้านี่คุ้มหน้าดินไว้นะครับ ผมจะตัดปีละเที่ย น้ำส้มผมก็บ่ค่อยหยอดเฮ็ดคือคนขี้คร้านเฮ็ดยาง อย่าไปมัน ถ้ามันเป็นผลเสียต่อยางตัว เดี๋ยวไม่ค้ำกันสิล่ม ผู้ใดมันหยอดน้ำส้มดูๆนี่ ถ้าเบิ่งว่าหน้ายางสิตาย หญ้าผมก็บ่ตัด บ่ฉีดยาพร้อมนะครับ ผมตัดปีละเที่ยใส่ปุ๋ยเที่ยหนึ่ง บางคนเขาก็ หญ้าบ่ให้เกิดเลยนะครับ มันก็บ่ดีเนาะมันก็ให้อยู่แบบเป็นธรรมชาติ นะครับ ยาง900กว่าต้นนะ2 เมตรเต็มครับรุ่นนี้ ครับ ก็กรีดให้พี่น้องเบิ่งเนาะบอกเคล็ดลับ 1อย่าตัดหญ้าดู2อย่าหยอดน้ำส้มดู3อย่าฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ เบิ่งเขียวหมด สวนอื่นแปลนหมดเลยครับมีสวนผมสวนเดียว หกก็มูแต่ไปแม่นว่า ขี้ข้านก็มูนะเฮ็ดขี้ข้านก็มูน้ำยางออกดีก็มู เอาลองไปลองใส่เบิ่งนะครับสวัสดีครับ